เซนชัว่พาวเดอร์แมทตัวนี้คือจึ้งมากใช่อยากให้ทุกคนต่ำราคาของเราเลยเนาะเราเป็นคนสวยวิ้วพูดได้หรอหนึ่งแล้ว <c oughs> มีแล้วมีตัวอื่นอีกไหมที่แบบเราเคยลองใช้แล้วก็แบบระติกใจกันอะไรเงี้ยจริงๆคือใช้หลายตัว ป้มลิสค่ะที่เป็นของเซรั่มนะคะเซรั่มมิสแล้วก็แอรีบัตน,นะคะเป็นแป้งเบอร์ลูหุ่ขนอันนี้คืออยากป้ายยาสุดๆเพราะว่าหน้าร้อนเนาะเราจะมีปัญหารูมขนแต่ว่าของเทราเนี่ยเขาจะออกผลิตภัณฑ์เป็นแป้งสีข,ขาวใช่มันเป็นฟิลแบบ Palmer, พัมเมอร์เหนือแป้งทาะ์ฟุคคือเบอร์หุม่มขนและของใส่มากๆก็คือไปดดนหน้าห้างได้ที่นี่แดนหน้าห้างได้จะน,นิดลองมาแล้วเป็นการริจการจาก DM ็มสุดหน้าห้าง เลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์มากเพราะว่าหน้า,หน,าหน้าห่าน์่ะเจนไม่เคยไปแล้วนั่นคือการไปครั้งแรกน้องๆพนักงานอะหลอ,อกไปบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปคอนเสิร์ตนะอยากแบบไปทํากิจกรรมกับพี่เจอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะมาแบบคอนเสิร์ตแบบหมอลำแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าคุยฟิลหมอลำแบบมันขนาดนี้เลยเหรอด้วยแบบสายตาเราคือมองแดนเซอร์แล้วก็ขนนกอะแล้วก็แบบแสงสีอะไรอย่างเงี้ยคือมันประทับใจจริงชอบก็เต้นตามสุดฤทธิ์เลยค่ะ เคยแบบได้ไปได้ไปหน้าห้านหรือว่าไปดูหมอลำจริงๆรู้สึกว่าสนุกมากอยากไปอีกอะไรเงี้ย <c oughs> ก็ใช่เข <c oughs> า,าบอกว่าเขาสนุกขนาดนั้นเขาบอกเราไปสนุกิงๆเคยเห็น,น <c oughs> ค่ะเคยเคยเห็นพี่ๆแบบพี่ๆเทยส่งมาแบบไปกาอะไรไงเงี้ยเจนนิดแล้วก็เห็นพวกพี่เขาว่าตีลังกา เป็นแบบสุดๆเจนก็งงว่าเอ๊ะทำไมทันแบบนั้นได้ยังไงใช่ไปสุดเบอร์นั้นได้ยังไงเราก็ไม่คิดเนาะแต่เราก็เกือบไปถึงตรงนั้นเหมือนกันใช่ตอนเราไปก็อึ้งเหมือนกันค่ะเราถึงจุดไหนคะเราไปถึงจุดตรงไหนยังไม่ทันตรีลังกาค่ะแต่ว่าเอวตื่นมาเอวเคสอยู่ค่ะเอวลันปัดรันปัดสุดคำตอบไปก็คือถ้าสวนพร้อมออกเลยค่ะแล้วจะใส่เสื้อผ้าสบายกว่านี้ค่ะ รนแล้วค่ะ <c oughs> ตอนนี้ก็เรื่องงานนะคะก็จะมีอ,อ๋อเป็น2เรื่องค่ะเป็นหนังค่ะเรื่องผีจิกนะคะร่วมง,งานกับทางโมโนแม็กแล้วก็ได้ร่วมง,งานกับพี่เบิ้ปปลปทุมราตนด้วยซึ่งตัวเจนก็พิ่งเล่นเป็นผีครั้งแรกไม่รู้พูดได้หรือเปล่าแต่ชื่อเรื่องเขาชื่อว่าผีจิกเออก็เลยพูดเลยหลักการแล้วก็ <c oughs> เราต้องเป็นผีแล้วแหละต้องลองเนาะสักครั้งใน,นชีวิตแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องซอมไว v ์เวอร์ค่ะ เกี่ยวกับซีรีส์ซอมบี้ซึ่งหูวิ่งหนีตายแบบสนุกสุดๆค่ะแล้วเนื้อเรื่องคือเข้มข้นมากก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเพิ่งติดกล้องไปแล้วค่ะใช่บรรยากาศในกองแบบจะวิ่งกันค่ะคือเหมือนเล่นเกมอะค่ะเคยดูเคยหนังหนังที่เราเคยดูกันอะค่ะซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราดูกันอะคือมันเป็นฟิลนั้นเลยค่ะเล่นเกมเลยอะคืออินมากเหนื่อยมากค่ะวิ่งไปวิ่งมาคือรู้สึกซูบเลยค่ะแบบขอบเลยเหงื่อออกเยอะมากค่ะ วันดีใช่ไหมคะก็ทุกคนน่ารักมากด้วยความพี่เจนอะเคยร่วมงานอยู่แล้วแล้วก็รู้จักเป็นการส่วนตัวก่อนหน้าที่จะแบบมาร่วมงานกันใช่ไหมคะก็เอนจอยค่ะรู้สึกแบบได้ย้อนวันวานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อ,อนูนิวน่ารักมากพึ่งเคยร่วมงานกับหนูนิวน้องแบบอ่อนโยนมากๆแบบพี่เจนนดดพูดเบาอะไรเงี้ยรู้สึกประทับใจน้องมาก มีิตตลอดเลยไม่ว่าจะมูยิมน้องนัทน้องใช่ค่ะน้องนูนิวก็รู้สึกว่าเอา่อโมเมนต์ที่น่ารักคือทุกครั้งที่แบบเข้าเข้าซีนการแสดงอะไรเงี้ยน้องก็จะแบบพี่เจนส่งให้ผมด้วยนะคือต่อให้แบบไม่ได้รับหน้าหนูอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่เจนเอาอีกแบบส่งมาอีกนะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ๊ยน่าเอ็นดูจังเลยก็คือมีอะไรก็คุยกันตลอดนะคะแบบว่าไม่ว่าจะเรื่องบทกินข้าวชวนกินข้าว ออกไปทํากิจกรรมข้างนอกก็คือทักหากันตลอดใช่น่ารัมากมากๆ <st arts> หนูไม่ค่อยโดนแกล้งนะคะเพราะว่าเขาก็จะเป็นฟิลเห็นเราเป็นเจ๊อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยโดนแกล้งใช่แต่เราก็จะไปแบบรวมตัวกับพวกแบบกลุ่มโตแล้วพวกแบบว่าพี่ซีพี่แม็กอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เราห่อ <st arts> พ, <st arts> พวกลุงๆนั่นน่ะน,นะ เออไปจับกลุ่มคุยกันแล้วก็แกล้งแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฟิลแบบเด็กน้อยลูกน้อยอะคะ่ะใช่ใชปิดกล้องแล้วพุ่งปิดไปไม่นานนี้เองค่ะน่าจะปีหน้าค่ะไม่ใช่ค่ะกลางปีหน้าไม่เกดใช่ เรียกว่าต้องรอดูเลยค่ะเพราะเป็นเข้มข้นมากๆเป็นซีรีส์ซอมบี้ที่จริงจังค่ะเอฟเฟกคือหนูเห็นตอนหน้ายังกลัวนะกลับไปฝันค่ะที่สุดค่ะไม่ได้วิ่งธรรมดานะคะขึ้นลงบันไดแบบว่าหลายชั้นมากๆก็คาถ่ายหอบเลยค่ะ ใช่ค่ะด้วยการออกแรงนะคะคือก่อนหน้านี้เรามีการเวิร์กช็อปเขาก็ให้เราไปฟิตเนสฟิตฟ,ฟ,ฟิตเนสวอร์มร่างกายให้แบบมีกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจะได้แข็งแรงไม่วูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลางวันก็เทคนิคของแบบนักแสดงก็จะกินพวกแบบเอ่อวิตามินเสริมค่ะใช่ energy หรือมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตลอดเวลาชายาแบบยาชูกำลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำสีเหลืองๆสปอนเซอร์เข้าสุดๆแล้ว งเสียงอีกนิดนึงค่ะวันที่15นี้แล้วก็เดือนหน้าเอเดือนหน้าหรือน่าจะเดือนหน้านี้ค่ะได้ออดแดแล้วค่ะเป็นผีครั้งแรกของเราเป็นผีครั้งแรกของเราค่ะสวยเป็นผีแบบเป็นอ๋อหนังเรื่องนี้เป็นแนวคอมเมดี้ค่ะใช่เป็นเรื่องตลกค่ะเป็นผีตลกไม่สวยไม่สวยแต่ตลกค่ะค<ล>ือใต้ตาดำก็คือแบบที่สุดเลย แลวบ้านเจนะคะคนเยอะมากอยู่กันเยอะมากแล้วทีนี้เขาก็เลยเอ่อต่อให้เราสั่งมาค่ะคือเราก็จะมีการแยกไว้เพราะว่าคนที่บ้านเยอะแล้วมีข้างในมีอีกหลายบ้านอีกป้านนะเอ่อย่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บ้านเรามีก็เลยสั่งมาเยอะมากก็อ,อย่างที่เห็นค่ะวิธีบวงส่งจริงจแต่ไม่ได้แบบกินเหลืออะไรางี้นะทุกคนใช่แล้วก็มีแบบลูกน้องหรืออะไรเงี้ยคุณพ่อจะ ปกติเลยค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเออ,อปกติอะไรอย่าเนี้ย <c oughs> แต่คือของเราจะทรมานเพราะว่าด้วยแบบหน้าที่การงานของเราเราต้องไว้หุ่นตลอดเวลาทุกครั้งที่ลงมาก็จะผอมได้ยังไงอ่ะอเห็นข้าวที่บ้านล้วอยากกินค่ะจะรรู้้วว่าาทุกกคนอยม คนแฟนมีดใช่น่าสนใจค่ะทุกคน่่ะัดเ็อย่างนี้แล้วใช่ค่ะจัดเต็มอย่างนี้อยู่แล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะอันนี้น่าจะรู้สึกว่าก็ทำเต็มที่ในทุกๆวันเลยค่ะแล้วถ้าถ้าผมรูว่าแบบเป็นทุก้อที่มีงานแบบไม่ปกติมันจะไปได้ถึงขั้นไหนไม่ไม่ปกติอันนี้ตกอ๋อถ้ามีงานเหรอคะคือมีเต็นท์แอร์ยกเต็นท์กลางแบบว่ากลางแจ้ง่า มีบริเวณใช่ไหมคะก็ะมีเต็นแอร์แล้วก็เอาพวกอาหารร้านดังอะคะ่ะแต่ละที่มาตั้งซุมะะ้มค่ะแล้วก็แบบกินเหมือนเวลาจัดง,งานอย่างเงี้ยคะ่ะใช่อีเว,วนต์อีเวนต์ก<ๆ>็อันนี้เรียกอีเวนต์ไหมคะจริงชิวนานเลยค่ะแล้วก็ฝากผลงานแล้วกันถ้าก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะคะทุกคนยังมีสองเรื่องนะคะผีติกแล้วก็ซอมไบเวิร์ก